MamyPoko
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 MamyPoko ก็ดีใจ ประหลาดใจ
ดีใจมากร้องไห้
ก็กรี๊ด
รู้สึกมหัศจรรย์ค่ะ
พยายามมาหลายปีแล้ว
ไม่รู้ว่าออกมาจะเลี้ยงเขายังไงอะไรเงี้ย
ไม่เคยคิดว่าท้องแล้วมันจะมีความสุขงี้นะ
ได้รับความรู้จากคุณหมอเยอะค่ะ
ชอบตอนนี้คุณหมอพูดเรื่องไฟส่องท้องอะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้ว่าลูกหันหน้าไปทางไหน
ช่วงหมออานนท์ก็คุณหมอก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายของคุณแม่นะคะ แล้วก็การขยับตัวการอะไร
ก็ชอบประเด็นที่คุณหมอบอกแบบลักษณะที่เราจะต้องเป็นที่เราจะต้องเจอค่ะ
การ entertain ตัวเองของคุณแม่ที่แบบว่าได้เข้าดูหนังได้หรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า relax ขึ้น
คุณดาด้าสนุกค่ะ ก็หัวเราะร่วมกับคุณหมอตลอด
มีผลทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ง่ายนะแล้วก็เกิดว่าแม่ปัสสาวะบ่อยแล้วก็มีแสบด้วยขัดด้วยตอนท้องแก่ๆนะฉี่ไวมากเลย แล้วก็ยิ่งเด็กดิ้นยิ่งปวดฉี่เลยนะคือเหมือนเด็กสกรูบนกระเพาะฉี่แล้ว ให้ลูกรู้ว่านอกท้องแล้วยังมีอะไรตื่นเต้นอยู่ข้างนอก
ส่วนตัวไม่รู้จักเลยว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปเป็นยังไง
ก็ตอนแรกก็เลือกไม่เป็นมันมีหลายแบบหลายช่วงอายุของเด็กอีกก็แบบมันก็มีผลิตภัณฑ์เยอะค่ะ
การซึมซับการเปลี่ยนว่าควรจะนานแค่ไหน
ก็ทำให้รู้มากขึ้นแล้วก็รู้ถึงวิธีใช้อะไรเงี้ยค่ะ
เขามีการอธิบายว่ามันดียังไงแล้วก็คือมีส่วนผสมยังไงอะไรยังไงทำให้เราเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ของ MamyPoko นี่ก็คือดีจริงๆ
ประทับใจในเรื่องของการใช้ผ้าอ้อมที่ถูกวิธีต้องทำยังไง แล้วก็รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆของ MamyPoko ตอนนี้ที่มีแถบวัดสีว่าตอนนี้เนี่ยควรจะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องได้แล้ว ถ้าเกิดว่ามันเต็ม limit ของผ้าอ้อมแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แบบว่าผลิตภัณฑ์แบบอันนี้มันคิดเยอะอ่ะ
มันเจ๋งดีนะ
คิดเยอะคิดทุกอย่างอะว่าเว้าตรงสะดือคือก็เลย
ขนาดของลูกอะไรอย่างงี้
เพื่อความสบายของคนเป็นแม่อะไรเงี้ย
ชอบโดยแบรนด์ของ MamyPoko นะคะซึ่งเป็นแบรนด์ที่อยู่ในใจอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าจะเลือกให้ลูกเนี่ยค่ะเป็นแบรนด์ต้นๆที่จะซื้อ
บางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าเราจะเลือกซื้อผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่ดีอย่างไรบ้าง การซึมซับจาก Extra Dry Speed Wave ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าช่วยในเรื่องของการซึมซับได้อย่างรวดเร็วมากๆค่ะ นี่เสมือนกับลูกฉี่หลายๆครั้ง
ถูกต้องค่ะ
ต่อกัน ผ้าอ้อมสำเร็จรูป MamyPoko ทำให้คุณพ่อคุณแม่ง่ายขึ้นแล้วค่ะ
ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วไฮไลท์ของงานนี้อยากจะมาฟังคุณหมอสุธีรา
ทั้งคุณสามีแล้วก็ตัวเองก็คือแบบตั้งใจอยากจะให้นมแม่
ได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะค่ะ
คุณหมอให้ความรู้ดีมาก ปกติก็เป็นแฟนเพจคุณหมอ มีอะไรมากกว่าที่เราอ่านเยอะ
หัวนมสั้นหัวนมบอดก็จะได้เตรียมใส่ประทุมแก้ว แล้วก็ใส่ถือใช้ nipple puller ช่วยดึงหัวนมตั้งแต่ 36 สัปดาห์ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วก็คือเป็นนมแม่อย่างเดียว 6 เดือนแรกนะคะ นมที่ 1 ปีคุณค่าสู้นม 6 เดือนไม่ได้ นม 6 เดือนสู้นมใหม่ๆไม่ได้
หมอนะคะขอขอบคุณทาง MamyPoko ยูนิชามนะคะที่กรุณาจัดงานดีๆแบบนี้นะคะเป็นการให้ความรู้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะช่วยให้สามารถดูแลลูกน้อยได้อย่างมีความสุขค่ะก็อยากให้จัดงานแบบนี้อีกหลายๆครั้งเลยนะคะแล้วเจอกันในโอกาสต่อไปค่ะ
ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่เนี่ยเราก็มือใหม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือพยายามดูแลลูกให้เต็มที่ยังไงถ้าเกิดเราดูแลเขาดีเนี่ยเกิดมาเขาต้องดีด้วยค่ะแล้วก็พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะถ้าเกิดมีอีกก็ควรมาเลยค่ะเพราะว่าได้ความรู้แบบเต็มๆเลยค่ะ